สวัสดีค่ะ สวัสดีกับเช้าวันอาทิตย์ที่ ห้า ตุลา สองห้าหกแปด นะคะ ช่องพระดีดีค่ะ อี พี ที่ หนึ่งร้อยสามสิบเก้า นะคะ วันนี้ก็มีแบ่งปันนะคะ เป็นชุดพระสมเด็จนะคะ เป็นชุดวังหน้าสวยๆนะคะ แบ่งปันองค์ละ สองร้อย บาทค่ะ สนใจองค์ไหนนะคะ ก็คือปิดตามหมายเลขแล้วก็โทรตามเบอร์โทรได้เลย มีปลายทางแล้วก็มีโอนนะคะ จัดส่งให้ฟรีนะคะ ทุกรายการนะคะ มาเริ่มที่องค์ที่หนึ่งนะคะ แบ่งปันในราคาเบาๆนะคะ สองร้อย บาท องค์ที่หนึ่งค่ะ จะเป็นสมเด็จกิ่งนะคะ สมเด็จกิ่งสีน้ำตาลค่ะ เป็นสมเด็จกิ่งนะคะ หลังนูน แบ่งปัน สองร้อย บาทนะคะ สองค่ะ จะเป็นสีดำนะคะ สมเด็จกิ่งหลังนูนดำนะคะ มีสององค์นะคะ สองสีนะคะ สนใจองค์ไหนนะคะ ปิดจองตามเบอร์ได้เลยสามค่ะ เป็นสมเด็จสีแดงนะคะ แดงสบู่เลือด หลังก็จะเป็นสมเด็จโตนะคะ เป็นซ้อนนะคะ สี่ค่ะ จะเป็นสมเด็จเนื้อดำนะคะ เป็นสมเด็จเนื้อดำนะคะ หลังจะเป็นรูประฆังนะคะ ห้าค่ะจะเป็นสมเด็จเนื้อแตกลายนะคะ เป็นเนื้อแตกลายงาสวยๆนะคะ เม็ดมวลสารชัดๆนะคะ เม็ดแดง เม็ดดำนะคะ เนื้อหาแห้งๆเก่าๆเลยนะคะ หกค่ะจะเป็นสมเด็จสีเขียวนะคะ สนใจองค์ไหนนะคะ ปิดตามเบอร์โทรได้เลยนะคะ เจ็ดค่ะ หมายเลขเจ็ดนะคะ ปิดจองตามเบอร์ได้เลยนะคะ หลังสองสี่ศูนย์สี่ค่ะ หลังตัวเลขนะคะ สองสี่ศูนย์สี่นะคะ แปดค่ะ หมายเลขแปดนะคะ จะเป็นเนื้อออกอมเหลืองนะคะ แปดจะเป็นเนื้อออกอมเหลืองค่ะ หมายเลขเก้าค่ะ จะเป็นสมเด็จเนื้อแตกลายนะคะ หลังก็จะเป็นหลังแบบนะคะ เก้าค่ะ โทษทีค่ะ เป็นหมายเลขสิบนะคะ หมายเลขสิบค่ะ เนื้อหาแห้งๆนะคะ เม็ดมวลสารชัดๆนะคะ หมายเลขสิบค่ะ ต่อไปนะคะเป็นสิบเอ็ดนะคะ สิบเอ็ดจะเป็นสมเด็จองค์ใหญ่นะคะ สมเด็จองค์ใหญ่นะคะ หมายเลขสิบเอ็ดนะคะ หลังก็จะเป็นเรียบค่ะ ต่อไปนะคะเป็นสิบสอง สิบสองนะคะ จะเป็นสมเด็จโตนะคะ นั่งพานนะคะ หลังก็จะเป็นเรียบค่ะ สิบสามนะคะ จะเป็นสมเด็จสีเขียวองค์ใหญ่นะคะ หลังก็จะเป็นเทพเจ้าจีนนะคะ ต่อไปนะคะเป็นหมายเลขสิบสี่ค่ะ สิบสี่นะคะ จะเป็นสมเด็จปกโพนะคะ คาบไข่นะคะ คาบกุเนื้อเก่าๆแห้งๆนะคะ เป็นสมเด็จปกโพเก้าใบนะคะ หลังก็จะเป็นพระแม่ธรณีนะคะ หมายเลขสิบสี่ค่ะ สิบห้าค่ะ หลังก็จะเป็นปกโพเก้าใบ ด้านหน้าเป็นปกโพเก้าใบนะคะ สมเด็จปกโพเก้าใบค่ะ หมายเลขสิบสี่ สิบห้านะคะ หลังจะเป็นแม่ธรณีนะคะ ต่อไปนะคะเป็นองค์สุดท้าย หมายเลขสิบ สิบหกนะคะ เป็นสมเด็จสีฟ้านะคะ เป็นสมเด็จไม่ตัดขอบนะคะ หลังก็จะเป็น เหมือนยันจีนนะคะ แล้วก็มีนก มีมังกรนะคะ ค่ะก็หมดแล้วนะคะ ทั้งหมดจะมี สิบหก รายการนะคะ รายการละ สองร้อย บาท สนใจองค์ไหนนะคะ ปิดตามหมายเลขแล้วก็โทรตามเบอร์โทรได้เลยนะคะ มีปลายทางแล้วก็มีโอนนะคะ จัดส่งให้ฟรีนะคะ ทุกรายการ ฝากกดไลค์ ฝากกดติดตาม แล้วก็ฝากกดแชร์ด้วยนะคะ เพื่อเป็นการแจ้งเตือนคลิปนะคะ ในวันถัดไปนะคะสำหรับวันนี้ก็ ขอขอบพระคุณมากๆค่ะ